สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกันอีกแล้วจ้าวันนี้เสนอเมนูแกงจืดหมูเด้งเต้าหู้ไข่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีการทำเลยนะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ เริ่มต้นที่ หั่นเต้าหู้ไข่เลยจ้า ทุกคนสามารถหั่นได้ตามใจชอบนะคะแล้วแต่ว่าทุกคนจะชอบแบบไหนนะคะแบบหั่นเฉียงหั่นกลมหั่นลูกเต๋าแล้วแต่ชอบเลยจ้าอันนี้ตั้งหม้อได้จ้าตั้งหม้อแล้วก็ใส่กระเทียมประมาณ 2-3 กลีบนะคะแล้วก็ใส่คนอหมูนะคะครึ่งก้อนนะคะ ใส่เกลือจ้า เกลือครึ่งช้อนนะคะครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซอสนะคะซอสฝาเขียวนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้วันนี้เราไม่ได้ตวง ใช้ไฟปานกลางนะคะ เราก็ปรุงไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าน้ำจะเดือดแล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะอันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะใส่กระเทียมดอง1ช้อนกับอีกครึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักตามใจชอบค่ะเห็ด อันไหนที่สุกยากเห็ดหูหนู เห็ดหอม ที่สุกยากก็ใส่เราก็ใส่ต้มไปเลยเพราะว่ามันจะได้มีรสชาติออกด้วย รอน้ำเดือดนะคะพอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่หมูเด้งค่ะ หมูเด้งใส่เยอะใส่น้อยตามใจชอบนะคะ ถ้าหมูเด้งสุกแล้วนะคะหมูเด้งจะลอยขึ้นมาค่ะ หมูเด้งจะลอยขึ้นมาเราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เนื้อของหมูเด้งนะคะก็จะออกมามันก็จะมีรสชาติที่ดีกว่านี้นะคะพอหมูเด้งสุกแล้วนะคะเราก็ใส่เป็นเต้าหู้ไข่เลยค่ะ อันนี้ใส่เต้าหู้ไข่3หลอด แล้วเราก็ต้มรอจนน้ำเดือดนะคะอีกครั้งหนึ่งพอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่เลยค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ น่ากินมากเลยนะทุกคน พอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็ใส่ผักกาดเลยค่ะวันนี้เราใช้เป็นผักกาดขาวนะคะหรือว่าคนที่ชอบเป็นแฟงเป็นฟักก็ใส่ได้ค่ะแล้วแต่ชอบเลยนะคะว่าเราจะใส่เป็นแบบไหน ค่ะรอให้ผักสุกนะคะ รอให้ผักกาดขาวสุกก่อน น่ากินหอมมากเลยทุกคน เนี่ยค่ะ ใส่พริกไทยนิดนึงเพื่อความกลมกล่อม ถ้าบางคนที่เด็กไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าบางคนไม่ชอบพริกไทยก็ไม่ต้องใส่ พอได้ที่แล้วก็ใส่ เป็นขึ้นช่ายนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นผักชีก็ได้ค่ะ แล้วก็เราก็ยกเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพราะว่าสุกทุกอย่างแล้ว หน้าตาได้ประมาณนี้ค่ะ สุก เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า มันช่างหอมเหลือเกิน เมนูนี้นะคะ ถ้าเด็กได้กินนะคะ เด็กจะกินข้าวได้เยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ย ผู้ใหญ่ก็กินดี เด็กก็กินยิ่งดีกว่าผู้ใหญ่อีกนะคะ แล้วก็ มีประโยชน์มากด้วยสำหรับเด็กนะคะ บางคนก็จะใส่แครอทลงไปด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยจ้าทุกคน น่ากินมากเลยนะ เรียบร้อยแล้วจ้า เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นุชด้วยนะคะ แล้วเราจะมารอชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนะคะ ถ้าใครที่อยากให้นุชทำเมนูอะไรก็บอกได้เลยนะคะ ถ้านุชทำได้นุชก็จะทำให้ดูค่ะ สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ